สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dirt 3 นะครับ เราจะไปเล่นกันเลยนะครับ แรลลี่นะครับ แรลลี่นะครับ อันนี้กันนะครับ เราเลือกประเภทรถนะครับ โปรนะครับ เลือกเป็นโปรอันนี้ครับ กด enter ไปครับ นะครับ จะเป็น Ford Focus RS WRC นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เอาละครับ กดไป เอาละครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับสำหรับเกม Dirt 3 นะครับ เป็นเกมที่ ภาคใหม่ล่าสุดในซีรีส์นี้นะครับ เป็นภาคใหม่ล่าสุดนะครับ เกม Dirt ก็ออกมาหลายภาคกันนะครับ ตั้งแต่ภาค1นะครับ ภาค1ภาค2ภาค3ก็ไล่มาเรื่อยนะครับ นี่เป็นFord Focus RS นะครับ นักแข่งก็มีเคนบล็อกนะครับ เป็นนักแข่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าชื่อดังนะครับ ชื่อดังเลยทีเดียว ก็ตอนนี้ก็รอมาโหลดสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวก็ได้เล่นกันนะครับ ผมก็ขอออกตัวกันนะครับ ว่าผมเล่นไม่เก่งนะครับ เพิ่งเล่นมาได้สัก 2-3 ชั่วโมงครับ ก็เอามารีวิวเลยนะครับ เพิ่งหาโหลดมาได้นะครับ เกมนี้ก็โอ้ฟันธงครับ สนุกสนุกมากครับ สำหรับใครที่เป็นคอเกมรถแข่งเนี่ย และเป็นคอแรลลี่ด้วยเนี่ยไม่ควรพลาดครับ เอฟเฟกต์อะไรมันก็ดีหมดนะครับ พวกควันฝุ่นควันเวลาเราชนหรืออะไรเนี่ยสักอย่างนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ สำหรับเกม Dirt นะครับ เป็น เรียกได้ว่าสุดยอดของเกมแรลลี่เลยก็ว่าได้นะครับ เกมนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พูดไปก่อนครับ เพราะว่ามันยังโหลดไม่เสร็จนะครับ คอมบ้านผมกากนะครับ เกมแม่งหลายเกมจัดนะครับ เลยไม่ลบมั่งอะไรมั่งครับ มันก็เลยเยอะแยะนะครับ หนักเครื่องนะครับ นะครับ ได้แล้วสัตว์เร็วๆนะ ได้แล้ว นี่ในประเทศเคนยานะครับ เราจะมาลองเล่นกันเลย มา ว้า อันนี้ Ford Team Monster กับ Ford ทีมโรงงานนะครับ ไอสัตว์มึงคอยดู ไป เย็ด ไปไป เอ้ย เราก็ขับตามเส้นที่เขียวนะครับเส้นเขียวคือลายนะครับคือว่าเส้นทางที่สามารถจะเข้าโค้งอะไร เรียกว่าขับได้ถูกตามเส้นนี้มันก็จะไปได้เร็วที่สุดนะครับ ขับไปครับ เร็วๆดีวะ นะครับตอนนี้เวลาผมอยู่ที่1นะครับ การแข่งขันแรลลี่นี่แข่งเป็นเวลานะครับไม่ได้แข่งว่าใครจะเข้าก่อนเข้าหลังครับ แข่งเป็นเวลาครับใครทำเวลาได้น้อยสุดก็คือผู้ชนะนะครับ มาสักกูแซงเป็นไงล่ะเป็นไงไร ไอ้ไก่เป็นไงไรไก่ เมื่อกี้ไก่ขับรถนะครับไก่ขับกากนะครับ เจอเทพไปครับ ตอนนี้ก็ขับเหยียบไปอย่างเดียวครับเหยียบไป นะครับแล้วก็ไปตามเส้นสีเขียวๆเนี่ยครับ ขับไป อุ้ย เอ้ยขับไปไก่ กระโดด ไปไป กระโดดไป เจ๋ง เฮ้ยจะเบรกทำไมวะ ถ้าถึงโค้งแบบโค้งหักศอกนะครับตัวเกมจะเบรกให้เองครับสังเกตได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับเพราะผมเป็นคนชอบใส่มากกว่าครับ โค้งมาผมก็อัดเต็มที่นะครับ เนี่ยครับมันจะเบรกให้อีกแล้วครับแต่มือผมไม่ได้ไปกดเบรกเลยนะครับ มันเบรกให้เองครับ สัตว์ อุ้ยเหี้ยหลุดเอ้ยอุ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 ้ยสัตว์เกือบ อัดไปตอนนี้อัดไป โดดไหน โอ้ยเบรก เฮียกูจะน็อกรอบพวกมึงได้แล้วนะไอ้เฮียไก่พวกมึงขับยังไงกันเนี่ย ขับไปขับไป แสงแสงแสงเอ้ยหลบ กูแซงมึงไงล่ะ นี่ไงล่ะมึงไอ้ไก่ ขนาดเขาออกก่อนเรานะครับเย้เย็ดผ่านแล้ว อันดับหนึ่งนะครับนี่ สำหรับเกม Dirt นะครับ ดู replay ได้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่เจ๋งมากครับสำหรับเกมนี้นะครับมี replay ด้วยนะครับมีเพลงมันๆให้ฟังครับ ขับรถก็มันๆครับมันจริงครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็หาโหลดกันได้เลยนะครับตอนนี้ มีคนอัพไปหลายคนแล้วนะครับหาโหลดกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยซื้อของแท้ก็ได้นะครับ เป็นการอุดหนุนนะครับเพื่อว่า บริษัทจะได้ไม่เจ๊งนะครับถ้าเรามัวโหลดของก๊อปอยู่ก็เจ๊งครับ ดังนั้นคุณก็ต้อง โหลด เอ้ยซื้อแผ่นแท้มั่งนะครับ ไม่ต้องซื้อทุกเกมหรอกครับ ซื้อเฉพาะเกมที่คุณเห็นว่าคุณชอบนะครับ คุณก็ซื้อมั่งครับ สำหรับเกมนี้นี่ก็โอ้มันมากครับ ฟันธงไปเลยครับ วันนี้ก็ มารีวิวด่านหนึ่งนะครับ ด่านเดียวนะครับสำหรับใครที่อยาก เล่นนะครับ ก็หาโหลดนะครับ ไม่ก็ซื้อแผ่นแท้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับว้าว